พัสดุจากบึงกาฬนะคะ อะไรเอ่ยตึ๊ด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 
แกะเลยหนูนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนไหนไหนไหนนั่งลงก่อน
นั่งลงนั่งลงดูพัสดุก่อน
ไหนนั่งลงก่อนเร็ว
ดูดิ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้ ข้าวคั่วคะ ข้าวโพดแกะช่วยได้ไหมแกะช่วยนิดเดียวนะ
นี่ไงอ่ะ
นะขอแกะช่วยหน่อยได้ไหม
เพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่นนอน
เด็กๆเพิ่งตื่นนอนพัสดุกลับมาพัสดุมาส่งพอดีนะคะ จากเมืองกาญนะคะ
อะไรลูกดูดิ
อะไรเอ่ยแทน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 เด้
โอ้มีหมวก
มีหมวก หมวกของ หมวกของอ่าคุณ
อ่ะตัวไหนตัวไหน
คุณตาข้าวเจ้ากับคุณยายสวยนะคะ หนูชอบไปไหนลูกต้องเอาครีมมาด้วย เอาครี ครีมนะคะพอดีอ่า คุณตาคุณตาเก่งนะคะแถมครีมมาให้ด้วย รู้ว่าเป็นของสองแสบนะคะก็เลยแถมครีมมาให้อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครีมกันแดดนะคะ เอ๊ะ เอ้า
แย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว
มักหมวกแดงๆนี่นะขอใส่ได้บ้างหมวกแดง
มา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 
พี่สกีครับ พี่สกีทาครีมกันแดดไหมลูก เอาครีมกันแดดไหมพี่สกีลองทาหน่อยผิว
โอเค นะเจ๊
ผิวจะได้สวยๆ ผิวจะได้สวยๆลูกทาครีมกันแดดน้อย ไหนดูซิ ดูใส่หมวกได้ไหมนะลูก
ทำไมหมวกมันใบใหญ่จัง
<laughs> เอาน่ารักได้ล่ะโอ้ย
เอาเลยเอาเอาเอา
ไอ้หมวกคือ
หมวกสีแดงลูกหมวกสีแดง
หมวกคืองามแท้หมวกอ่ะเอาหมวกมาใส่นะหมวกงามงาม
อ่ะ
หมวกงามจังเลย เอาให้ลูกใส่หมวก
ใส่หมวกลูกใส่หมวก
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
นี่ไหน
<laughs> วัยวัยรุ่นวัยรุ่นหมวกแดง โอ้วัยรุ่นหมวกแดง
นะ อืมอืมกินอ่ะ
นี่นะคะมีหมวกคุณคุณตาข้าเจ้านะคะแล้วก็หมวกคุณยายคุณยายสวยนะคะแล้วก็ครีมนะคะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะเราสั่งหมวกไปนะคะแต่ว่าคุณตาน่ะคุณตาเก่งนะคะ แถมครีมมาให้ด้วย เลิศเลิศเลิศ
เส้นมือละ
ของดีของดีบอกต่อ ปาดโท มันรอมันลำมันเหลือเถอะเนาะเอาไปเศร้าบัตร
มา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 
อ่ะพี่สกีลองใส่หมวกหน่อย
เอาก่อนหน่อยเอาก่อนหน่อยเอาก่อนหน่อย
อ่ะใส่หมวก
เอาก่อนหน่อย
เอาเอาเอาครีมมาด้วยครีมมาด้วย
อ่ะงั้นใส่หมวก งั้นใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก
เอาครีมมาด้วยดิ อ่ะ
มามามา
เพิ่มเพิ่มนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
พี่สกี พี่สกีเข้าไปแล้วแล้ว
ไอ้กี่มา ไอ้กี่มาเออ
สกีเข้าไป
โอ้ย
สกีเข้าไปสกีไม่ยอมเข้ากล้องเลยอยู่ข้างๆแบบนี้ตลอด
มาเออ
สกีเป็นผู้กำกับนะคะ
ไอ้กี่ไอ้กี่เป็นผู้กำกับ โอ้ยนางอยู่ซื้อดูซื้อ
มาเป็นมาเป็น หมวกสีหมวกสีสดสวยมากเลย
อืม มามา
เออหมวกสวย
อืม อืม
เดี๋ยวนะ
อืมเป็นไง
ให้พี่สกีใส่ดิ
เป็นไง เป็นไง
อ่ะฮิปฮอปลูก ฮัลโหล
อืม อืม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 ดื้อเหรอ
อ่ะสวยสวยอ่ะ
นะ ปิดหน้าปิดตาเลยเอาแต่คนละอันกันเป็นไง อ่ะดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปอยู่คุณปั๊บ
อืม
ได้ถ่ายรูป เอาครีมมาดมหน่อยหอมไหมคุณปั๊บ แกะครีมมาหน่อย
หอมหอมขนาดยังไม่ได้แกะเนี่ยเห็นไหมมันเจาะให้แล้วเรียบร้อย
ฮะ
มันเจาะให้แล้วเรียบร้อย
โอ้ โอ้ ครีม เออ อย่ามาหันเปิดอยู่ลูก
ใครกินใครกิน
เจาะครีมแล้ว
นะ ดมปากดูใครกิน
เอาเอาแขนมาแขนมา
มันจะกินแขนเขาไหม อืมหอมหอม
อุ้ยหอมมากเลย
หอมหอม
อืมหอม หอมมาก อืม
ทาปุ๊บเราก็จะดำขึ้นเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม
ขาวอยู่ใช่ไหม
เออ
ครีมกันแดด
ขาวขึ้น
ขาว
พูดอ่ะ บักลายลู่เด็กน้อยจอให้เบิดแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนเปลี่ยนใส่หลอดใหม่ กัดมาโอ้ยเสียดายดิ
อืม
มันเป็นไร
บ๊ายบายบ๊ายบาย เรียบร้อยเรียบร้อย
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย
บายครับบ๊ายบาย
<laughs>